สวัสดีสมาชิกเพจหางานครับวันนี้มีงานแม่บ้านนะครับมาอัปเดตกันเพราะว่าผมไปเห็นคอมเมนต์ใน YouTube นะครับ มีพี่ท่านหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้แล้วว่าต้องชื่ออะไรนะครับแต่ว่าบอกว่าอยากได้งานแม่บ้านชลบุรีนะครับผมก็เลยรวบรวมมาให้3งานนะครับรวบรวมงานแม่บ้านมาให้3งานเดี๋ยวก็ลองดูนะครับว่าตรงใจคุณไหมนะครับแต่ก่อนอื่นอย่าลืมครับถ้าคุณดูอยู่ที่ YouTube ฝากกดติดตามด้วยและคุณต้องการงานที่ไหนเนี่ยคุณคอมเมนต์ได้เลยนะครับว่าต้องการงานอะไรที่ไหนนะครับผมจะไปหาไปรวบรวมมาให้แล้วก็เอามาประกาศให้คุณได้ติดตามนะครับ งานแม่บ้านของเราไปเริ่มกันที่งานนี้ครับรับสมัครแม่บ้าน เช้าไปเย็นกลับนะครับไม่มีที่พักให้เข้างาน 7 โมงเช้าเลิกงาน 6 โมงเย็นนะครับหน้าที่หลักซักผ้ารีดผ้าทำงานบ้านทั่วไปมีนายจ้างทั้งหมด3คนครับเงินเดือน 13,000 บาทนะครับหยุดวันอาทิตย์นะครับหยุดอาทิตย์ละ1วันขอคนทำงานบ้านซักผ้ารีดผ้าได้นะครับพิกัดหมู่บ้านโคโค่พาร์คชลบุรี ซอยโรงโป๊ะนะครับ โคโค่พาร์คนะครับเดี๋ยวไล่ระยะทางนิดนึงนะครับถ้าคุณไปเส้นสุขุมวิทนะครับเลยแหลมฉบังไปประมาณสัก5นาทีนะฮะอยู่ซ้ายมือนะครับอยู่เยื้องๆกับศูนย์วิชาชีพนะครับอยู่เยื้องๆกับศูนย์วิชาชีพโรงโป๊ะนะฮะสำหรับหมู่บ้านโคโค่พาร์ค พิกัดนะครับบอกไปแล้วนะโคโค่พาร์คอายุฮะ 25-50 ปี 55 ปี 25-55 ปีขอคนที่มีความรับผิดชอบนะครับถ้าคุณสนใจก็โทรนะครับ064 408 3069 <laughs> ผมขึ้นไปดูวันที่ที่เขาประกาศไว้ก็เลยตกใจนิดนึง064 408 3069นะครับ064 408 3069นะครับสมาชิกประกาศไว้เมื่อวันที่27พฤษภานะครับก็ลองติดต่อไปนะครับ ไลน์ ID ก็ MAID 2968นะครับนั่นคืองานแม่บ้านงานแรกครับงานแม่บ้านงานต่อไปครับรับสมัครแม่บ้านรายวันด่วนนะครับปฏิบัติงานที่ออฟฟิศในออฟฟิศนะครับทำงานวันจันทร์วันพุธวันศุกร์ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นครับพิกัดของออฟฟิศอยู่ติดถนนเส้น36ก่อนถึงปั๊มปตท.มาบข่าจังหวัดระยองนะครับ รายวันนะครับเป็นจ็อบแค่วันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะครับประกาศไว้เมื่อวันที่27พฤษภาคมเช่นกันถ้าคุณสนใจงานนี้094 496 9231ครับ094 496 9231นะครับ อีกหนึ่งงานครับรับสมัครแม่บ้าน เป็นบ้านพัก1ชั้นครับพิกัดโรงโป๊ะ1คนนะครับรับ1คนอายุไม่เกิน50ปี พร้อมพักที่บ้านนายจ้างและมีอาหารให้3มื้อครับหยุดอาทิตย์ละ1วันหยุดวันธรรมดาที่ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์นะครับ ขอคนที่มีประสบการณ์แม่บ้านและพร้อมเริ่มงานเลยครับ ทดลองงาน1เดือนพร้อมสวัสดิการค่าจ้างพนักงานแล้วก็ค่าแรงเงินเดือน 7,000 บาทถ้าคุณสนใจติดต่อคุณนิ้ง 0868447500 ครับ 4 7500 งานนี้ก็ประกาศไว้เมื่อ 27 พฤษภาเช่นกันนะครับ ถ้าคุณอยากจะได้งานไหน คอมเมนต์ได้เลยนะครับ อยากจะได้งานขับรถอยุธยา อยากจะได้งานแม่บ้านเชียงใหม่ อยากจะได้งานโรงงานภูเก็ตอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมจะพยายามไปหามาให้ ขอเพียงคุณคอมเมนต์ว่าคุณอยากได้งานอะไรที่ไหนนะครับ ผมจะไปหาและไปรวบรวมมาให้ก่อนอื่นอย่าลืมนะครับ ฝากการสุดท้ายแล้วครับ ฝากกดติดตามให้ด้วย เป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็แล้วกันที่ช่อง YouTube ของเราเพจหางาน สวัสดีครับ